วันนี้วันเสาร์วันหยุดค่ะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ บึงน้ำหน้าวัดค่ะ จะเห็นกระทงเด่นสง่า สวยงามตามากๆค่ะ กระทงใหญ่ ปีนี้สีส้มค่ะ กระทงสีส้มค่ะ นี่ค่ะวัดบึงครอบศรัทธารามค่ะคุณผู้ชม วัดบึงครอบศรัทธารามค่ะ เป็นวัดที่อยู่เกาะกลางบึงน้ำ ตรงนี้เป็นบึงบึงน้ำใหญ่ บึงน้ำใหญ่หน้าหมู่บ้านแล้ว วัดอยู่ตรงเกาะกลาง แล้วฝั่งโน้นก็เป็นบึงน้ำค่ะ ฝั่งโบสถ์โน้นนะคะ ก็จะเป็นบึงน้ำที่มีต้นไม้เป็นแถวๆนั่นนะคะ เป็นบึงน้ำใหญ่เช่นกันค่ะ วัดอยู่เกาะกลางบึงน้ำ งดงามมากค่ะ อุ๊ย มีนกด้วย ฝูงบินต่ำค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ บรรยากาศบึงน้ำ นี่ก็เป็นหมู่บ้าน ฝั่งโน้นก็เป็นหมู่บ้านยาวไปนู่น ไปถึงบ้านอาภรณ์ตรงโน้นค่ะ ปีนี้น้ำเยอะ ลอยกระทงสนุกแน่ๆค่ะคุณผู้ชม น้ำเยอะ นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งของของของวัดนะคะคุณผู้ชม ของวัดแล้วก็หน้าหมู่บ้านค่ะ นี่ก็เป็นป้าย ป้ายวัด ทางเข้าวัดอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ทางเข้าวัดอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น เนี่ยค่ะ เป็นถนนค่ะ เป็นถนนจากจากหมู่บ้านแล้วก็เข้าวัดทางฝั่งนี้ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งจะให้ชมค่ะ ว่าชาวบ้านเข้ามาทำบุญที่วัดนี้ได้อย่างไร โดยที่ไม่ต้องใช้รถยนต์ก็มาได้ ตรงนู้นคุณผู้ชมค่ะ ทิวขาวๆนั่นนะคะ เป็นสะพานค่ะ เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านแล้วก็มาที่วัดที่อยู่เกาะกลางเนี่ยค่ะ วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศยามเช้า มีหมอกลงจางๆค่ะ มีหมอกลงนิดๆค่ะคุณผู้ชม อากาศก็กำลังดีค่ะ อากาศเย็นสดชื่นกำลังดีค่ะคุณผู้ชม อ่า มีนกด้วยเนี่ยค่ะ มีเสียงนก ว้าว น่ารักมาก เนี่ยค่ะ บริเวณวัดที่อยู่เกาะกลางค่ะ ฝั่งต้นไม้นั้นนะคะคุณผู้ชมก็คือบึงน้ำใหญ่เหมือนกันค่ะ บึงน้ำใหญ่เหมือนฝั่งนี้ค่ะ บึงน้ำใหญ่เหมือนฝั่งนี้เลย เหมือนฝั่งนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงที่ที่ยืนอยู่นี่ก็คือเกาะกลางค่ะ แล้ววัดก็อยู่เกาะกลางค่ะ ชมบรรยากาศนก บินในทุ่งนายามเช้าค่ะ โบสถ์จะตั้งเด่นเป็นสง่าค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ชมคลิปวิดีโอนี้จนจบค่ะ วัดบึงครอบศรัทธารามค่ะ อำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัยค่ะ